สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมีคนถามพี่นกมาว่า ฝันเห็นองค์พิฆเนศองค์ใหญ่หมายความว่าอย่างไร <laughs> คือต้องบอกว่าที่ถามว่าหมายความว่าอย่างไรเนี่ย ต้อง บอกก่อนว่าจะให้ตอบแบบไหนดีกว่าเนาะอันนี้มันมีได้หลายมุมนะคะ สมมติว่าฝันเห็นองค์พิฆเนศองค์ใหญ่นะคะถ้าเป็นคนที่ไม่เคยบูชาพระพิฆเนศมาก่อนเลยนะคะฝันถึงอ่ะก็อาจจะแบบว่านะคะท่านอาจจะแบบ มาบ่งบอกให้เราได้ประพฤติปฏิบัติตัวให้ดีนะคะไว้มีโอกาสเราหาองค์พ่อมาบูชาสักการะนะอะไรประมาณนี้นะคะเผื่อแบบในอดีตชาติเนาะเราได้บูชาท่านมาได้ไหว้ท่านมานะคะพอถึงภพชาตินี้เราก็จึงได้ถึงเวลาที่ได้บูชาท่านท่านก็เลยมาเข้าฝันแบบนี้เป็นต้นนะคะหรือนะคะมีแบบที่เราไปดูหนังเรื่องพระพิฆเนศมาหรือว่าไปฟังเรื่องราวของพระพิฆเนศมาแล้วก็เก็บเข้ามาฝันนะแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะคะแต่ก็ไม่ได้มีความหมายอะไรก็คือก็ฝันเฉยๆอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะหรือก็มีนัยยะนะคะของการฝันเช่นกันสำหรับคนที่อาจจะเป็นคนมีเซนส์นะคะเป็นคนที่เคยบูชาพระพิฆเนศมาก่อนนะคะบางคนเนี่ยค่ะก็หลงลืมสมมตินะคะมีเพื่อนให้องค์พระพิฆเนศมานานมากแล้วเราแบบไม่เคยบูชาเลยนะคะก็วางไว้บนหิ้งพระธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะจู่ๆนะคะมีช่วงหนึ่งที่ดวงคุณกำลังย่ำแย่คุณก็ฝันเห็นองค์พระพิฆเนศอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละอาจจะเป็นการสื่อสารของพระองค์ก็ได้นะคะว่าให้คุณได้กลับมาบูชาท่านนะได้มาไหว้ท่านนะได้มาขอพรท่านนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านคอยคุ้มครองรักษาคนอยู่นะคะท่านก็จะแบบช่วยให้ทุกอย่างราบรื่นนะคะให้ที่เจออุปสรรคอยู่อะไรอยู่คลี่คลายนะคะแล้วก็ให้คุณสามารถแบบผ่านพ้นทุกอย่างไปได้แล้วก็ประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะมันมีหลายแบบสำหรับพี่นกเนี่ยถามว่าเคยฝันเห็นพิฆเนศไหม เคยฝันเห็นนะคะแต่ว่านานมากแล้วตั้งแต่ที่ยังไม่เคยบูชาพิฆเนศเลยตอนนั้นฝันเห็นองค์พ่อองค์ใหญ่เลยนะคะมาแบบเป็นช้างใหญ่เลยอะไรเงี้ยค่ะตอนนั้นฝันเห็นเราก็ยังไม่รู้เนี่ยนะคะว่ามันเป็นพระพิฆเนศนะคะเพราะว่าตอนนั้นเราไม่ได้ศึกษาใช่ไหม เราก็เลยได้ไป search หาใน Google นะคะว่าฝันเห็นอย่างนี้อย่างนี้หมายความว่าอย่างไรอะไรเงี้ยนะคะก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะตอนนั้นเราก็ได้อ่านเรื่องราวขององค์พ่อพระพิฆเนศได้ศึกษาของพระองค์ไปด้วยอะไรเงี้ยก็เลยทำให้เกิดศรัทธานะคะก็เลยหาองค์พระพิฆเนศมาบูชาตั้งแต่ได้บูชาก็ชีวิตก็ดีขึ้นมากๆเลยนะคะปัญญาดีขึ้นการงานดีขึ้นการเงินดีขึ้นนะคะเหมือนกับว่าท่านดลจิตดลใจเราให้เราเป็นคนดีมากขึ้นจากเมื่อก่อนพี่นกเป็นคนไม่ค่อยได้สวดมนต์อะไรนะคะแต่พอเราได้บูชาองค์พ่อเนี่ยเราก็สวดมนต์มากขึ้นนั่งสมาธิมากขึ้นเป็นคนดีมากขึ้นนะคะแล้วก็ สร้างกุศลต่างๆได้มากขึ้นนะคะเหมือนกับว่าพอเรามีองค์เทพที่คอยเคารพที่เราบูชาเนี่ยค่ะเราก็ไม่กล้าทำอะไรไม่ดีไงนึกออกไหมเหมือนท่านเป็นญาติผู้ใหญ่ของเรานะคะฉะนั้นก็ ต้องถามตัวเองนะคะว่าที่เราฝันอะเราฝันแบบไหนเราฝันอย่างไรแล้วก็ใครมีความฝันนะคะก็สามารถพิมพ์เม้นต์มาได้นะคะเดี๋ยวพี่นกว่างๆเดี๋ยวพี่นกจะมาอ่านแล้วก็จะมาตอบให้นะคะ